วันนี้ครับเรามาขึ้นทรงครับรองทรงกลางง่ายๆนะครับขึ้นทรงนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ใช้หวีใหญ่นะครับ ครับเลี่ยนไม่ได้รองฟันเลยนะครับ หวีลงมาเลยนะครับ ครับก็เอาความยาวออกก่อนนะครับเอาความยาวออกก่อน ต้องระมัดระวังนะครับเราไม่ได้รองฟันเบอร์หนึ่งเลยนะครับต้องระมัดระวัง ว่าไง ปัตเตอร์เลียนทำท่าว่าจะไม่อยากกินผมแล้วนะครับ ขึ้นทรงเลยนะครับ เราเอาความยาวออกก่อนนะครับ ครับเราเอาความยาวก่อนทีนี้เรามาเริ่มขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่งครับขึ้นทรงอีกรอบหนึ่งนะครับ เก็บงานไปด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับ เก็บงาน ใช้หวีใหญ่นะครับ ใช้หวีใหญ่นะครับ เก็บงานไปด้วยนะครับขึ้นทรงไปด้วยนะครับ ช้าแต่ก็ เกือบเสร็จเลยนะครับเกือบได้ทรงนะครับ ตัวช้ามั่งนะครับ ใช้หวีใหญ่นะครับ แล้วก็จิกไปด้วยนะครับ จิกเพื่อจะ รู้ว่าจะ ขึ้นสูงประมาณไหนนะครับเราก็สร้าง เส้นไว้นะครับขีดเส้นเรียกว่าขีดเส้นไว้ก่อนนะครับ ขึ้นเลย ปัตเตอร์เลียนจะไม่กินผมเท่าไหร่นะครับผมเปียกมานะครับ สงสัยจะได้รับคมอีก มาหยอดปัตเตอร์เลียนก่อนหยอดน้ำมันนะครับ หยอดน้ำมันสักหน่อยนะครับขึ้นทรงต่อนะครับ ขึ้นทรงนะครับเอาด้านบนออกด้วยนะครับ ส่วนไหนเป็นเหลี่ยมเป็นมุมเป็นขอบออกไปเลยนะครับ ตวัดด้วย ปัตเตอร์เลียนรู้สึกว่าไม่ค่อยกินผมนะครับ ทำไปเลย ขึ้นทรงขึ้นทรง ด้านท้ายทอยครับมาดูด้านท้ายทอยนะครับ เก็บเล็กเก็บน้อยขึ้นทรงนะเกือบก็ ประมาณนี้นะครับการใช้ หวีใหญ่กับปัตเตอร์เลียนนะครับ